ครับผมมาตอนนี้แล้วก็
อ่าถ้าเกิดแถวนั่นแถวเลยนะฮะแล้วนั่งต่อเลยนะครับ
มาอยู่ด้าน ในสนามแล้วนะครับนะอยู่ไม่ไกลเวทีเลย ใกล้ๆเลย
นัทนนท์เอา นัทนนท์ก็ขับแถวเลย
แล้วก็ใกล้ ที่ปล่อยตัวของนักมวยด้วยนะครับ
นะครับด้านนอก
นี่ฮะ
ใจเย็นๆนะครับ ได้นั่งทุกท่านนะครับ เราพยายามจัดที่นั่งให้ได้มากที่สุดอาจจะเบียดกันบ้างนะครับ
บรรยากาศภายในสนามนะครับนะไทยไฟท์ ดูเลยนะฮะ
เพื่อความอบอุ่นในการชมไทยไฟท์นะครับก็พยายามให้ทุกท่านได้นั่งแล้วเข้ามาอยู่ในบรรยากาศนะครับ ยังมีที่นั่งอีกนะครับเดี๋ยวต้องเปิดโซนใหม่นะครับ ผู้ที่ถือบัตรธรรมดานะครับเดินเข้ามาก็เลี้ยว
ว้าว เป๊กอยู่ไหน อ้าวมานี่ ว้าวนี่ครับน้องเป๊กของผมสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ ผมแค่พาเป๊กมาส่งนะครับผมมายิ่งกว่านักมวยอีก ก่อนนักมวยจะออกขอเทสหน่อยว่าพวกเราพลังเยอะแค่ไหนชูกระบองแล้วเฮให้เต็มที่แล้ว สุดยอด สุดยอดมากๆวันนี้นะครับผมก็ขอมอบหน้าที่ให้กับน้องเป๊กนะครับทำหน้าที่ต่อครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับปรบมือให้กับพี่โจด้วยนะฮะ พี่โจไทยไฟท์ของเรานะฮะ
ของนักมวยไทยดีกว่า
อย่าลืมนะมีการชนะคู่ต่อสู้ใน Technical Knockout นะครับต้องขอขอบคุณนะครับเครื่องดื่มตาช้างเพื่อมวยไทยเต็มที่เสมอครับ
ครับขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วผมขออนุญาตพูดถึงวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมานะครับมีสิ่งดีเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือทางไทยไฟท์กับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับได้มีการบันทึกข้อตกลงนะครับร่วมกันจัดตั้งสถาบัน เค เอ็ม ไอ ที แอล ขึ้นมานะครับนั่นก็คือ Thai Fight Academy of Sport and Media Management นะครับเป็นการเปิดหลักสูตรนะครับตั้งแต่ระดับปริญญาตรีปริญญาโทนะครับและปริญญาเอกนะครับเพื่อต้องการที่จะผลิตบุคลากรที่ดีมีคุณภาพนะครับมาร่วมกันในการบริหารงานด้านกีฬาและสื่อตรงนี้น่าสนใจมากๆครับใครสนใจนะครับสามารถสอบถามได้ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังได้เลยครับ
ครับผมและนั้นตอนนี้นะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับไทยไฟท์อยู่นะครับสามารถร่วมสนุกกันได้นะครับโดยการส่งข้อความมาร่วมแสดงความคิดเห็นนะฮะในหัวข้อคุณมีความคิดเห็นอย่างไรที่ไทยไฟท์นะฮะจัดตั้งสถาบันบริหารการจัดการกีฬาและสื่อนะครับโดยส่งมานะฮะที่ สี่แปดสาม แปดหนึ่งหกหก นะครับเรามีของแจกนะฮะวันนี้เป็นเสื้อโปโลไทยไฟท์ลาดกระบังนะครับจำนวนสิบรางวัลนี่พี่เดี๋ยวโชว์เสื้อนะฮะ
ดูเท่ๆกันนะฮะนี่เป็นสีดำ
ใช่ครับหรือว่าเป็นสีขาวก็มีนะฮะนี่ไทยไฟท์พระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับ นี่นะครับสีขาวก็เท่ไปอีกแบบนะครับแล้วก็มีสายรัดกระเป๋าจากอีซูซุจำนวนยี่สิบรางวัลนะครับสามารถเริ่มส่งร่วมสนุกกันได้เลยนะฮะณบัดนาวตอนนี้เลยครับ
ถูกต้องแล้วนะครับเอาละครับตอนนี้มวยคู่ที่หนึ่งกำลังจะเริ่มขึ้นแต่กำลังใจและพลังเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
Yes
นะครับวิธีการเรียกพลังแต่ละครั้งเราจะไม่เหมือนกันครั้งนี้เนี่ยนะครับผมขออนุญาตทุกท่านนะครับร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับทีเดียวยาวๆเลยนะใครมีกระบองช้าง
ครับผม
กระบองอีซูซุอย่าเพิ่งตีนะครับชูขึ้นมาให้ผมเห็นนะฮะสูงๆเลยครับชูขึ้นมาให้ผมเห็นนะครับชูหน่อยครับชูหน่อยฮะ
ชูเลยครับ
สี่มุมเลยสี่มุมเลยนะครับใครที่ไม่มีนะครับมีสองมือชูขึ้นมาครับผมชูขึ้นมานะ
อ่าชูนะกระบองกระบองหน่อยฮะ
อ่าเชิญครับเชิญด้วยนะครับนะฮะท่านผู้บริหารเราเชิญทุกท่านคณะกรรมการเชิญทุกท่านเลยนะ
ดีมากครับยิ่งใหญ่อลังการมากฮะกระบองช้างกระบองอีซูซุนะฮะตอนนี้และหอประชุมเลยครับ
สิ้นสุดคำว่า
ดี
ขอเสียงคนรักมวยไทยขอดังยาวๆแล้วเราจะนำเข้ามวยคู่ที่หนึ่งเลยนะฮะตอนนี้กระบอกตีเลยครับมือตบมือเลยนะฮะ
เอาละ อย่ามัวแต่พูด
คนไทยเป็นเราจะสร้างก้าวหน้าเอาจะบอกให้ทั่วโลกได้รู้กันเลยครับขอเสียงคนรักมวยไทย มวยคู่ที่หนึ่งว่า
ครับผมมาผมว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มคู่ที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะฮะจะรอช้าอะไรนะครับ
ครับผม